กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ เก้าสิบ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ สามทับสาม ค่ะ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาวงเล็บเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุตามาราธายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากัตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุขังสุสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอัคคีวาวิสังวาสัทธังวากัมมติตุวตังจะจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสสิอสามโหกาลังกโรติอุตริงอัปปตวิชันโตธัมมโลกุปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากัตเม ปฏิกังขาอัตถิอนุทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิอนุทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิอธิสาภราเมตตาเจโตวิมุตติกติหากรณะ ปะกติหากาลีหิอนุทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลีหิโอทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลีหิทิสาภราเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาลีอนุทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาลีหิโอทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาลีหิทิสาภราเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัญจหากาลีหิอนุทิโสภราเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตภาวะปริยปนาเวราอภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาลีหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาลีหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสภาอิทิโยอเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุระปุริสา ปุริสาอเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราภยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิทัสหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุระติมายาทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพอุตรายาทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพทักขินายาทิสายสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพปุระติมายาทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิส สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลา อเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อัตถภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ อัตถภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ อัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา อุตตรายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา ทักขิณายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา อุตตรายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา ทักขิณายะ อนุทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา เหติมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพพา ปุรัตถิมายะทิสายะ อิตถิโย เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ ปุริสา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ อริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อนาริวะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อนาริยา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อุตรายะทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะเทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะมนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ วินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะวินิปติกา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะวินิปติกา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพรณเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีนนังวเชตวาปีนนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะภริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวรุโนโหตุมาเวรุโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมา เจตยติติเจโตสัพพพยาปทะปริยุทธาเนหิมุตตติติมิมุตติมิตตาเจโตวิมุตติ จติเมตตาจเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัจจา ชนิทุกขา ภยปัตตา ชนิภยา โสกปัตตา ชนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปานิโต เอตาวตาจะ อัมเหสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ กาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ